มิพฤษ ยี่สิบหกพฤษภายี่สิบหกมิถุนายี่สิบหกกรกฎาคมยี่สิบหกสิงหายี่สิบหกกันยายี่สิบหกตุลายี่สิบหกพฤศจิกาอ๋อใช่ ถ้ายี่สิบหกพฤศจิกาก็หกเดือน เป็นของขวัญที่ ดีมากที่สุดดีมากที่สุดเข้ามาแบบจังหวะจะโคนพอดีเลย สุดยอดจริงๆเข้ามาพอดีพอดีเลย สวรรค์ส่งมา เอาของขวัญไปนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ เอาตุ๊กตาไปเปลี่ยนนาย แล้วชื่อไม่ได้ลังเลนะในการตั้งเลยนะเนี่ย ยอดสี่ห้าเขาบอกว่าเออพี่จะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ บางคนว่าเอาบุญหลงไม่บุญดีบุญนั่นบุญนี่บอกไม่เอา น้องเนี่ยนะจะเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ มีนายของเขาเอง ก็ต้องอ่ะมาเจอนายใหม่ก็ต้องว่าเปลี่ยนนายอืม เปลี่ยนนายแต่เชื่อไหมน้องเปลี่ยนเปลี่ยน น้องเปลี่ยนนางอ่ะ สวยมากเลยนะ พี่ทับทิมก็ส่งรูปมาให้ดูอ่ะ ตาสวยแบบผิวพรรณแบบ ผิวเอ้ไม่ใช่ขนเขาอ่ะ ขนเขาสวยมากนะน้องเปลี่ยนนางอ่ะ วันหลังจะให้น้องทับทิมลองไลฟ์สดให้ให้ให้เห็นน้องเปลี่ยนนางเนี่ย ทั้งตาทั้งแบบหางตาเขาจะยาวมากเลยนะเป็นอายไลเนอร์ที่แบบยาวไปถึงหูเลยดำๆอ่ะ แล้วตาเขาสวยมากเลยไม่น่าเชื่อว่าแมวตัวเล็กๆที่แบบ ผอมก็หลองตามีแต่ขี้ตาเขอะขะเลยนะ ผอมเหมือนจะเป็นมีพยาธิด้วยอะไรด้วยน่าจะคลอดได้ประมาณสักไม่เกินสักสองสามวันน่ะดูแล ขนก็ยังไม่ขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมอย่างเงี้ยขนยังไม่มีเท่าไหร่เลย อืมแต่พอเราก็โตขึ้นแบบ หรือว่าน้องทับทิมเขาเลี้ยงดีอะเนาะแบบ ขนสวยตาสวยแล้วน่ารักมากเลยชอบเล่นด้วย น้องเปลี่ยนนาง เลย ทุกคนก็ติดตัวนี้เลย เขาเลี้ยงแมวไว้สิบห้าสิบห้าตัวไม่ไม่ไม่นั่นเลยมาติดน้องเปลี่ยนนาง เออน้องเปลี่ยนนางเขาก็ถือว่ามีมีบุญนะ จาก ชีวิตไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งถ้าเราไม่เจอเนี่ย เออแล้วทำไมเราต้องไปเจอด้วยทำไมคนอื่นไม่เจอเป็นเราต้องเจอ นี่ก็เหมือนกัน ทำไมวิ่งไม่ไปหาคนอื่นทำไมวิ่งมาหาพ่อทำไมอืม ก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนางกับเปลี่ยนนายไปเลย น้องเปลี่ยนนางก็ถือว่าได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ เลยเป็นว่าเปลี่ยนนางอันนี้ได้เปลี่ยนนายก็เป็นเปลี่ยนนายไป จบ ไม่รู้จะพูดอะไรละพูดมากเกินไปละ ไม่มีใครเหมือนนะผมว่าเหมือนกันนะชื่อเนี้ย เอาสุนัขมาทั่วประเทศไทยนะใครมีไม่มีใครชื่อเปลี่ยนนายหรอก ถ้าพวกบุญเนี่ยเยอะนำหน้าบุญ ล่ำก็เยอะร่ำรวยเงินทองชื่อโชคดีอะไรเยอะแยะ <coughs> ง่วงอย่างลุกไปไปนอนลุกไป เดี๋ยวยายพรลงมาแล้วเดี๋ยวพ่อกลับแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนกับพ่อไปสวดมนต์กับพ่อ โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาสวดมนต์นั่งสวดมนต์กับพ่อนะ อืมเขาไม่งอนเลยพ่อหรอกไม่งอนหรอก เนี่ยบางวันเขาก็อยากจะแย่ของเขา มีโลกส่วนตัวมีอะไรนั่งของเขาดูนู่นดูนี่ พ่อมาก็อยู่กับพ่อแป๊บหนึ่งนอนเล่น หอมกันเสร็จแล้วก็ แยกย้าย อยู่นั่นก็เหมือนกันน่ะขึ้นห้องพออยู่ในห้องก็อ๋อ หอมกอดกัน พ่อนอนแล้วนะเขาก็โอเค เขาก็นอนเราก็ขึ้นไปเตียงเขาเราก็นอนก็ชักโงกดูเขา อ่ายายพรมาพอดี ไปละนึกว่ายายพรเปิดประตูมา หายายพรอยู่ นอนนี่ลุกมา นี่มา นี่ที่นอนหนูอยู่นี่ เออ มันต้องเล่นแล้วลูกนอนเลย หิวอีกแล้ว ถ้าบอกถึงบอกต้องทิ้งอะไรไว้นะเดี๋ยวเราก็หิวก็จะได้มากินได้ หิวอีกแล้ว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไลฟ์สดให้อีกทีนะ โอเค ใช่ตอนนี้ที่บ้านก็เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวลมลมเย็นๆเริ่มพัดโชยๆแล้ว ยี่สิบสองมานอนหน้าบ้านยังนอนขดเลย เดี๋ยวว่าให้หนาวก่อนเราก็จะใส่เสื้อให้เขา ตอนนี้เขายังไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ได้ได้ชมเขาอีกนะ รอนะครับ โอเคครับฝันดีทุกคนนะครับฝันดีครับฝันดีทุกคนครับ โอเคบ๊ายบายเจนาย ทำไม เอฟ ซี ก่อนลูกมาเร็ว อืม อืม โอเคนะครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เล่าให้ฟังนะ อืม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  นอนพุงพุยแหละหลับละกินข้าวมาอีกหน่อยก็ จบข่าวใช่ไหมลูก เดี๋ยวกระดาษเอากระดาษมาจะพอ เช็ดปาก
แล้วเองนะ
อ่ะเดี๋ยวเช็ดปากก่อนลูก แปรงฟันไหมลูก ทานข้าวเมื่อกี้แปรงฟันไหมลูก อะไรลูกอ๋อ ผ้ามันเปียกใช่ไหมลูกมันมาเช็ดปากหนูอะ แง่แง่แง่
แปรงฟันอ่ะ เห็นไหมแปรงฟันไหมลูกเอาไว้แปรงฟัน
เออแปรงฟันนิดนึงลูก ตอนนี้กินยาไหมเนี่ย
กิน
ให้ยายพรแปรงฟัน
ในมันเหลืองซี่ข้างในเหลืองลูก เนี่ยซี่นี่เหลืองเดี๋ยวไว้ซื้อแปรงมา เนี่ยเหลืองก็
โอเค แปรงฟันเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วลูกเนาะ ไอ้ตูดไอ้ตูด โอเค นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ไม่เทไม่เทไม่เท โอเคครับไม่เทจ้าพรุ่งนี้เจอกันจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน ปากหอมแล้วทุกอย่างโอเคเลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับเป็นนาย อืมตาตา โอเคครับ Good night ทุกคน Good night ทุกคนนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับคุณกุ้งผ่องพันธ์ คุณชิตนนท์คุณเอ็ม ฝันดีครับคุณนัทจิราพรนีนี คุณฝนสวัสดีครับคุณฝนฝน คุณบังออนนะครับคุณน้อยหนาน้อยคุณสิริ อู้จ๋าอยู่ตลอดนะคุณอู้จ๋า บ๊ายบายคุณหมวยลัคนาบ๊ายบายครับน้ำพึ่งพระจันทร์ฝันดีครับ ร้านอีทนะครับ ฝันดีครับคุณอ้อย คุณ สุนีคุณปู ชุติมน ไปเฮง คุณฟ้าใสโอเคครับไปน้องไปนอนละ ไปตามส่งให้น้องนอน
อ่ะ เป็นไงเหรออ่ะหนูไม่นอนเหรอ
นอนนี่ลูกมานี่ที่นอนหนูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไปไปนอนนู่นดีกว่าปะ
นี่มา
ไปนอนไป
มา ที่นอนหนูอยู่นี่ลูกมา นอนนี่เร็ว
ไปกระโดดมา กระโดดลงมานอนแล้วป่ะ อืมมันไม่ได้เวลานอน
มองอะไรลูกไม่มานอนลูก พ่อจะกลับแล้วลูกหอมที่ก่อนเลยมาหอมก่อน ไป ไปนอนที่ไปลูกไป
มีอะไรไม่พอ
หิวน้ำป่ะ
เดี๋ยวลุกลุก
เสียงกรุบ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  โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับ